ดูไปหน้าชาไปว่าประเทศไทยของเรามัน dark ได้ถึงขนาดนี้สจคนนี้ต่อหน้าประชาชนทำเป็นแสนดี แต่ลับหลังนางมีพระเป็นลูกน้อง แล้วก็ใช้วัดในการหารายได้เสริม จนรวยเป็นร้อยร้อยล้านอะเรื่องมันเริ่มมาจากไอ้แก๊งเนี้ยมันเคยใช้วัดเล็กๆในการหากินมาก่อนแล้วมันรุ่ง เลยโดนอีสจคนนี้ลากมาทำชั่วต่อ แล้วขอบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่แค่การโกงเงินวัดธรรมดาแล้ว คิดเอาละกันว่าถ้าเกิดวัยรุ่นกลุ่มนี้มันหาเงินบริจาคมาตามเป้าหมายของสจไม่ได้การที่มันรู้เรื่องเยอะเกินไปเนี่ยชีวิตพวกเขาจะอันตรายแค่ไหนแล้วครั้งนี้เนี่ยนะอีสจตัวแสบมันอยากได้เงินมาสร้างมูลนิธิของมันเป็นพันล้านไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้แล้วต้องคิดการตลาดออกมาทำยังไงดีวะให้คนมาบริจาคเยอะๆมันไม่ง่ายนะเว้ยทีนี้แหละเราจะได้เห็นด้านมืดของวงการพระเหลืองวงการการเมืองแล้วก็วงการโรงพยาบาลอีก dark dark ทางนั้นเลยคุณพี่ส่วนยายเดียนะภาคนี้หนีนอกประเทศไปแล้วทิ้งเพื่อนไปเลยจนไปเจอธุรกิจใหม่เกี่ยวกับเห็ดเมาแล้วเอามาต่อยอดที่ประเทศไทยส่วนวินกับเกมคือต้องยอมรับชะตากรรมแล้วก็ต้องยอมคิดไอ้การโกงที่ฉันเล่าไปตอนต้นให้อีสอจอคนเนี้ยจะหนีก็ไม่ได้ครอบครัวแล้วก็ตัวเองโดนล็อกเป้าไว้หมดแล้วส่วนหลวงพี่ของเราค่ะหลังจากที่บวชเรียนมาตลอดชีวิตตอนนี้กลายมาเป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตไม่ง่ายเวอร์แถมไม่รู้ไปทำอีท่าไหนไปติดหนี้ในเล้าจนต้องโทรไปขอยืมเงินโยมเดียอีกจะเคซี่ว่ะหลวงพี่ทุกคนสาธุสองคือทำถึงมากชงเข้มกำยาพาราตั้งแต่ อี พี แรกซีซั่นนี้มีตัวละคร secret เยอะมากอย่างคุณแพรรี่พายเนี่ยก็เลิกปลูกผักมาปฏิบัติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วบอกเลยนะว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญด้วย cast ทุก cast ทำออกมาได้ดีแบบไร้ที่ติอะชอบมากพี่ซ่าหยุดดูไม่ได้เลยรับรองเลยว่าถ้าได้เริ่ม อี พี หนึ่งอะยังไงก็ต้อง run จบยันเช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตากันไว้ให้ดีเลยสิ่งที่อยากชมมากๆคือการแสดงของพี่โดนัททำเอาขนลุกที่เล่นเป็นคนลายที่ใจดีมากน้ำนิ่งสยบทุกการเคลื่อนไหวเหมือนนักการเมืองที่เราเห็นกันในสมัยนี้เลยแล้วซีซั่นนี้ research คุณพี่ทำถึงเกินดูไปหน้าชาไปว่าประเทศไทยของเรามัน dark ได้ถึงขนาดนี้สาธุสองดูได้เลยตอนนี้ที่ Netflix ไหนใครดูเรื่องนี้กันแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ